สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องธิดาทาโร่ LoveTarot นะคะ random วันนี้เราจะไปดูซิว่าใครกำลังว้าวุ่นใจสับสนใจเพราะคุณ ขออนุญาตเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวของคุณเพื่อเปิดพลังงานตัวตนของคุณในตอนนี้คุณเป็นยังไงบ้าง ขอให้เทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาลนางฟ้าโปรดบอกให้ตรงให้ใช่ด้วยนะคะ ขอขอบคุณทุกคนที่กดติดตามกด Subscribe คอมเมนต์พูดคุยที่น่ารักเพื่อเป็นกำลังใจให้ธิดาด้วยนะคะ ไปดูพลังงานตัวตนของคุณในตอนนี้คุณเป็นยังไงบ้าง Hangman พลังงานคุณเหมือนในช่วงเวลานี้มันจำเป็นต้องรอคอย รอดูเฝ้ามองดูอะไรบางสิ่งบางอย่าง มีสถานการณ์เข้ามาทำให้คุณไม่สามารถที่จะจัดการแก้ไขมีปัญหาอะไรบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้น มันจำเป็นต้องใช้เวลา ทำอะไรไม่ได้ทรมานตัวเองห้อยหัวอยู่แบบเนี้ยเข้าใจทุกสิ่งทุกอย่างเป็นอย่างดี นี่แหละมันทำให้เราต้องใช้ความอดทนให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์นั่นเองแล้วทุกอย่างมันจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีเราจะไปดูซิว่า ใครที่เขากำลังว้าวุ่นใจคิดถึงแต่เรื่องของคุณคะ เขาคนนั้นเป็นใครแล้วเรื่องราวอะไรเขาถึงคิดถึงคุณในตอนนี้ ห้าเหรียญ จะมีคนเข้ามาขอความช่วยเหลือขอความเห็นใจจากคุณ ไม่แน่นะคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่เคยยืมเงินคุณไปก็ได้แต่เขายังไม่สะดวกจ่ายไม่สะดวกคืนในช่วงเวลาเนี้ย คนคนนี้แหละเขากำลังว้าวุ่นใจเรื่องของคุณอยู่ เขากำลังจะหาทางหาวิธีที่จะเข้ามาต่อรองเจรจาพูดคุยให้คุณเข้าใจ หรือไม่ตัวเราเองนี่แหละอยู่ในช่วงสถานการณ์ที่หมุนเงินหาเงินไม่ทันหรือธุรกิจล้มละลายขาดทุนถูกยืมเงินแล้วไม่ได้คืนนี่แหละ ปัญหาเรื่องการเงินแน่ๆต่อจากเนี้ยทุกสิ่งทุกอย่างมันจะดียิ่งขึ้นมันจะเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นตามลำดับแต่ถ้าไม่ใช่เลยก็น่าจะเป็นคนที่เขากำลังเหงาใจอยู่เพียงลำพังในตอนเนี้ย ขาดคนรู้ใจขาดคนอยู่เคียงข้างมันทำให้มีช่วงเวลาดูเหงาอ้างว้างเพียงลำพัง เขาขาดใครสักคนที่จะคอย support อยู่เคียงข้างกายเคียงข้างใจคอยสนับสนุนคนคนนี้แหละเขากำลังจะเข้าหาคุณเขากำลังอยากมีคู่ชีวิตที่มั่นคงแน่ๆเลยหรือไม่เขาอาจจะเป็นคนที่เคยอยู่ในชีวิตของคุณแล้วแต่มีช่วงเวลาที่พวกคุณห่างหายกันไป The Emperor คนที่เขาจะเข้ามาว้าวุ่นใจเรื่องของคุณคนคนนี้เขาเป็นคนเพียบพร้อมมีความเติบโตประสบความสำเร็จในชีวิตมั่นคงแล้วแหละนะ เป็นคนที่มีความรับผิดชอบที่ดีเป็นผู้นำสูง เขาเป็นคนนิ่งเงียบไม่ค่อยแสดงความรู้สึกจีบเก่งง้อไม่เก่งหรอก แต่ถ้าได้เรียนรู้ได้เข้ามาอยู่ในชีวิตของคุณเขาจะตกหลุมรักคุณไม่สามารถที่จะไปรักคนอื่นได้เลยเพราะเขามีความจริงใจมั่นคงในความรู้สึก หรือไม่คนคนนี้เคยผ่านการแต่งงาน มีครอบครัวมาแล้วนะ หรือเป็นคนรักของคุณนั่นแหละนะที่เขากำลังว้าวุ่นใจเรื่องของคุณในช่วงเวลาเนี้ยคิดถึงคุณอยากเข้ามาเติมเต็มความสุขให้คุณ ที่ผ่านมาเขาน่าจะปล่อยให้คุณอยู่อย่างอ้างว้างนั่นแหละนะ คนน่าจะเป็นคนคนนี้แหละ สเต็ง คนที่เขามีความแตกต่างกับคุณอยู่มากๆอาจจะเป็นต่างหน้าที่การงานต่างความมั่นคงทางครอบครัวรูปลักษณะรูปร่างหน้าตาหรือพวกคุณมีความแตกต่างทางวัฒนธรรม มันจำเป็นต้องมีบางสิ่งบางอย่างที่พวกคุณแตกต่างกันอยู่แน่ๆเพราะคนกับสิงโตอ่ะ บางช่วงเวลาพวกคุณก็ไม่ค่อยเข้ากันได้มันมีหลายสิ่งหลายอย่างต้องปรับต้องจูนเข้าหาซึ่งกันและกันนั่นแหละนะ แต่ถ้าได้เรียนรู้กันแล้วอ่ะมันจะเป็นความสัมพันธ์ที่หนักแน่นมั่นคงต่อกันอยู่มากๆมันจะเข้ากันได้เป็นอย่างดีเลยแหละนะ Tower คนคนนี้เป็นคนเก่าของคุณไหมคนที่เคยมีเรื่องราวทะเลาะ toxic กันไปแน่ๆคนที่พวกคุณเคยเดินหันหลังเลิกลากันไปแล้วแล้วปล่อยให้คุณอยู่อย่างอ้างว้างโดดเดี่ยวเพียงลำพังนี้แหละ คนคนนี้แหละที่คุณกำลังมีบทบาทต่อความรู้สึกของเขาเขากำลังว้าวุ่นใจเพราะคุณ10 เหรียญบางคนเป็นครอบครัวแต่งงานกันแล้วนะหรือพวกคุณสองคนวางแผนเอาไว้แล้วว่าจะแต่งงานสร้างอนาคตไปด้วยกัน แต่มีเรื่องราวที่ทำให้ไม่เข้าใจกันอยู่ในความสัมพันธ์นี่แหละเพราะคนคนนี้เขาเป็นคนง้อคนไม่ค่อยเป็น จีบเก่งง้อไม่เก่งไม่ค่อยแสดงความรู้สึกถืออีโก้นั่นแหละจึงยังมีช่วงเวลาที่พวกคุณน่าจะนิ่งกันไป เขาอยากกลับมาแต่งงานกับคุณแน่ๆเขาอยากกลับมาเป็นครอบครัวที่มั่นคงกับคุณอยู่เลย นี่ไง Temperance พยายามเปลี่ยนตัวเองพยายามเปลี่ยนแปลงตัวเองปรับ balance ปรับสมดุล พยายามเป็นคนที่ดีขึ้นเพื่อที่จะเข้าหาคุณเพื่อที่จะเข้ามาอยู่เคียงข้างคุณเพื่อที่จะเข้ามาเป็นคนรักที่ดีของคุณแน่ๆใช่แล้วแหละคนคนนี้แหละ เขากำลังคิดมากคิดเยอะว้าวุ่นใจเรื่องของคุณอยู่นั่นเองเราจะไปดูซิว่าคุณคิดและรู้สึกยังไงกับเขาถ้าใช่คนนี้เราไปดูความรู้สึกของคุณและเขากัน Devil ไง คุณมองว่าเขาเจ้าชู้เขายังไม่หยุดอยู่ที่คุณเขายังอยากเรียนรู้ไปเรื่อยๆยังมีคนอื่นเข้ามาพัวพันไปเรื่อยๆเพราะเขายังเสพติดตัณหากิเลสราคะอยู่นี่แหละมันทำให้คุณมองว่าเขาเป็นคนเจ้าชู้หลายใจนั่นเอง คุณอยากให้เขาเปลี่ยนแปลงตัวเองเป็นคนที่ดีขึ้นเนี่ย จริงๆแล้วคุณก็มองว่าเขาเป็นคนดีคนหนึ่งแล้วแหละนะเขาก็ยังมีความดีของเขาอยู่ ถึงแม้เขาจะจริงจังกับชีวิตชอบใช้อำนาจเจ้าระเบียบอยู่ก็ตาม หรือไม่ Hierophant ขึ้นกับ Devil คุณอยากให้เขาเปลี่ยนนิสัยใหม่ให้อยากให้เขาเปลี่ยนแปลงตัวเองเป็นคนที่ดีขึ้นจริงๆนั่นแหละ เรื่องราวที่เสพติดอบายมุขโลการาคะ สิ่งที่ไม่ดีน่ะคุณอยากให้เขาเปลี่ยนแปลงให้มันดียิ่งขึ้นอยากให้เขาปรับปรุงแก้ไขข้อบกพร่องของเขานั่นเอง ขอโทษค่ะออกมาเยอะที่ดาไม่เอานะ The Fool ถ้าคุณยังไม่เคยมีใครหรือคุณน่าจะผ่านสถานการณ์เลิกลามาก่อนหน้านี้ช่วงเวลาที่คุณอยู่คนเดียวอย่างอ้างว้างเหงากายเหงาใจเนี่ยจะมีคนเข้ามาเติมเต็มความสุขให้คุณคนคนนี้อยากเข้ามามีบทบาทในชีวิตของคุณ เขาจะเข้าหาคุณด้วยความบริสุทธิ์ใจไม่มีพันธะผูกมัดอะไรด้วยคนคนนี้เขาเป็นคนโสด เขาอยากเริ่มต้นชีวิตที่มั่นคงกับใครสักคนที่เขาคิดว่า เขาจะเลือกอย่างดีที่สุดเพราะเขาเป็นคนเลือกมากเลือกเยอะแต่ถ้าเขาได้ตัดสินใจเลือกคุณอ่ะ เขาไม่เกรงกลัวตัวอุปสรรคปัญหาอะไรเลยเขาจะเข้าหาคุณเขาจะเป็นฝ่ายจู่โจมคุณเขาจะทำทุกวิถีทางเพื่อจะอยู่ในชีวิตของคุณให้ได้เพราะเขาอยากสานสัมพันธ์รักกับคุณนั่นเอง หรือไม่คนคนนี้พวกคุณสองคนน่าจะเคยให้พื้นที่กันและกันไปแล้วคืนอิสรภาพถอยห่างกันออกมาแล้วแหละ ถ้าเรามาถามถึงใครที่กำลังว้าวุ่นใจเรื่องของคุณก็น่าจะเป็นเขานี่แหละ สี่เหรียญขึ้นมา คนที่คุณก็ยังมีความรู้สึกผูกพันอยู่เลยคนคนนี้คุณก็ยังคิดถึงเขาคุณก็ยังเสียดายความรู้สึกที่ดีที่เคยมีร่วมกันคนที่พวกคุณก็ยังมีผลต่อใจต่อความรู้สึกของกันและกันอยู่แน่ๆ King of Wands อ่ะ คุณก็มองว่าเขาเป็นคนเก่ง ประสบผลสำเร็จหน้าที่การงานมีความเป็นอยู่ที่มั่นคงแล้วแหละ และเป็นคนรูปร่างหน้าตาดีด้วยนะมีแต่คนอยากเข้าหาเขา เขาก็ยังเป็นคนที่คุณรอคอยการติดต่อสื่อสารกลับมาพูดคุยรอการติดต่อสื่อสารกลับมา take action ในความสัมพันธ์กับคุณนั่นเองธิดาขอความรู้สึกของเขาด้วยนะในตอนนี้เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณคะ หนึ่งถ้วย เขารักคุณ คนคนนี้เขาอยากเข้ามาเติมเต็มความสุขให้คุณและเขาจะไม่ปล่อยให้คุณอยู่เพียงลำพังอีกแล้วแหละ เขาอยากกลับมาพูดคุยกับคุณจริงๆด้วย ในช่วงเวลาที่เขาน่าจะเคยทอดทิ้งคุณไปเคยปล่อยให้คุณนั่งเหงาเพียงลำพังอ้างว้างไม่ได้รับการเติมเต็มดูแลใส่ใจเท่าที่ควรคนคนนี้แหละเขามีความวิตกกังวลใจอ้างว้างคิดถึงคุณสับสนเรื่องราวของคุณ เขาอยากกลับมาพัฒนาความสัมพันธ์ให้มันมั่นคงกับคุณนั่นแหละ Judgment คนคนนี้ในช่วงเวลานี้เขากำลังคิดทบทวนอะไรบางสิ่งบางอย่างมีความรู้สึกเก่าๆความรู้สึกผูกพันลึกซึ้งกับคุณอยู่แน่ๆหรือมันมีสถานการณ์บางสิ่งบางอย่างที่ไปกระตุ้นความรู้สึกของเขาเนี่ยเหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังเป่าแตรปลุกเรียกสติให้เขาคืนกลับ คนคนนี้ถ้าเป็นความสัมพันธ์ที่พวกคุณตายไปแล้วหรือพวกคุณ Tower กันไปพวกคุณจะได้กลับมาคืนดีกันเนี่ยเขามีช่วงเวลาที่เขาอยากคืนดีกับคุณเขาอยากกลับมาแก้ไขเรื่องราวที่มันทำให้พวกคุณไม่สามารถที่จะไปต่อด้วยกันได้เขาอยากเข้ามาหันหน้าเผชิญหน้าพูดคุยตกลงกับคุณเขาอยากปรับความเข้าใจกับคุณนั่นเอง เนี่ยคนคนนี้ มันถึงเวลาแล้วแหละที่เขาจะเข้าหาคุณด้วยความจริงใจ จะเข้ามาเริ่มจีบคุณอีกครั้งแน่เลย ทุกคน ห้าถ้วยขึ้นมาเพราะไปไม่รอดนี่เอง ยังไม่สามารถที่จะลืมคุณได้และยังไม่สามารถที่จะเอาคุณออกจากหัวได้เป็นความสัมพันธ์รักที่ตัดไม่ขาด ถึงแม้ที่ผ่านมา เขาน่าจะพยายามตัดคุณออกจากชีวิตเขาไปแล้วพยายามด้อยค่าทำร้ายความรู้สึกของคุณไม่ให้เกียรติคุณด้วยซ้ำทำอะไรก็พยายามที่จะยัดเยียดความผิดให้คุณทำอะไรไม่ถูกใจไปซะทุกเรื่อง มีแต่คุณพยายามทำหาเขาพยายามปรับตัวเข้าหาเขาอยู่ฝ่ายเดียวไง มันจึงไม่สามารถที่จะไปด้วยกันได้มันจึงมีสถานการณ์ทำให้พวกคุณต้องเลิกลากันไปนั่นเอง คนคนนี้พอช่วงเวลาที่ไม่มีคุณเท่านั้นแหละพอช่วงเวลาที่คุณกลับมาอยู่กับตัวเองกลับมานิ่งอยู่ทำความเข้าใจกับตัวเองมากขึ้นบางคนกลับมาเยียวยาแผลใจของตัวเองด้วยซ้ำกลับมาปรับ balance ปรับสมดุลให้กับตัวเอง ต้องอยู่ได้ด้วยตัวเองแล้วแหละ ซึ่งในช่วงเวลาที่คุณเก็บตัวเงียบอยู่เนี่ยเขาได้ตื่นรู้เขาได้ผ่านกระบวนการคุณคิดพิจารณาใช้สมองในการไต่ตองทุกอย่างเป็นอย่างดีแล้วจนมีคำตอบที่แท้จริงชัดเจนแล้วว่าคงไม่มีใครที่จะเอาชนะเขาได้เท่าคุณคงไม่มีใครเลยจริงๆที่เหมือนคุณจึงอยากหาวิธีที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณแน่ๆนี่แหละ มันจึงทำให้เขาว้าวุ่นใจแต่เรื่องของคุณ นี่ไงจากความสัมพันธ์ที่นิ่งเงียบไม่ได้พูดคุยไม่ได้สื่อสารกันแล้วหรือบล็อกกันไปก็ตาม คนคนนี้เขาจะเป็นฝ่ายเข้าหาคุณจริงๆด้วยเขาจะเป็นฝ่ายทำทุกอย่างเพื่อที่จะขับเคลื่อนความสัมพันธ์เนี้ยให้มันเปลี่ยนแปลงเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นมันถึงเวลาแล้วแหละที่เขาจะเข้ามาทำทุกอย่างเพื่อคุณมันถึงเวลาแล้วจริงๆที่เขาจะเข้ามามีบทบาทในชีวิตของคุณอีกครั้งคนคนนี้เขาอาจจะทนความต้านของตัวเองไม่ไหวแล้วความรู้สึกนึกคิดที่มีแต่เรื่องของคุณ นั่งกอดเข่าก้มหน้าอ้างว้างอยู่เพียงลำพังเนี่ย มันดูเศร้ามากๆในช่วงเวลาที่ไม่มีคุณ เขาจะกลับมาเดินหน้าในความสัมพันธ์นี้อีกครั้งเขาอยากกลับเข้ามาพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณนั่นเองนั่นแหละนะคะ เราจะไปดูกันสิว่าคนที่เขากำลังว้าวุ่นใจสับสนเรื่องของคุณอยู่ในตอนนี้ต่อจากนี้แนวโน้มมันจะเป็นไปในทิศทางไหนคะ เพราะเขาจะกลับเข้ามาตกหลุมรักคุณ เขาจะเข้ามาหลงเสน่ห์ในตัวคุณ โอ้เขาอยากกลับมาแต่งงานสร้างอนาคตที่มั่นคงกับคุณเลยแหละนะ10ถ้วยขึ้นมาช่วงนี้10ถ้วย10เหรียญขึ้นมาบ่อยมากๆพวกคุณจะมีความสุขสมหวังในเส้นทางชีวิตคู่แล้วแน่ๆ The Moon มันยังไม่ใช่เวลาเนี้ยมันมีสถานการณ์บางสิ่งบางอย่างไม่สามารถที่จะชัดเจนกันได้เลย The Magician คนคนนี้เขากำลังหาทางออกอยู่ เขากำลังวางแผนที่จะเข้ามาอยู่ในชีวิตของคุณแน่ๆ พวกคุณเป็นคู่กัน King of Wands ขึ้นมาอีกแล้ว เป็นคนรูปร่างหน้าตาดีดูดีมีเสน่ห์เป็นคนมั่นใจในตัวเองสุดๆและพวกคุณสามารถเติมเต็มความสุขได้ด้วยตัวเองแล้วด้วยนี่แหละมันทำให้คุณดูมีเสน่ห์มากๆเลยนะ Victory และชัยชนะเป็นของคุณ6ไม้เท้าขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นอุปสรรคกับปัญหามีสถานการณ์อะไรที่มันยัง ปิดกั้นพวกคุณอยู่ในตอนนี้ทุกอย่างมันกำลังจะได้รับการแก้ไข มันจะมีทางออกที่ดีแล้วแหละเพราะคนคนนี้เขามีความพยายามที่จะเข้ามาเอาชนะใจคุณให้ได้ เหนื่อยนั่นแหละ เหนื่อยหนักหน่วงงานหนักงานเยอะช่วงเนี้ย แต่ก็ยังมีความมุ่งมั่นไม่ยอมปล่อยไม่ยอมวางคุณง่ายๆหรอกนะจะมีความพยายามสู้ไปอย่างเงี้ยสู้เพื่อที่จะสร้างอนาคตที่มั่นคงกับคุณแน่ๆเลย คนคนนี้เขาอยากแต่งงานกับคุณนะ ให้กระเด็นออก ชึบ สามเหรียญขึ้นมาอีกแล้วทุกคน เขาอยากเข้ามาพูดคุยเรื่องแต่งงานกับคุณแน่ๆเขาแต่อยากต่อยอดความสัมพันธ์ให้มีความมั่นคงกับคุณน่ะ คนคนนี้เขาไม่ละวางความคิดของเขาง่ายๆหรอกนะ Tower เขาเสียใจ ที่ทำให้เกิดเรื่อง Tower กับคุณ เสียใจที่ทำร้ายความรู้สึกของคุณ ไพ่มันเชื่อมโยงกันนะ ความสัมพันธ์บางทีมันเป็นเรื่องราวความรักของพวกคุณที่มันต่อกันมาแน่ๆเลยใช่แล้วแหละ เขาจะเข้ามาทำทุกอย่างเพื่อที่จะมีคุณจริงๆด้วย ความสัมพันธ์ต่อจากนี้มันจะมีการพัฒนาเปลี่ยนแปลงเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นอย่างแน่นอน โอ้ทุกคน10เหรียญน่ะ ขึ้นมาอีกอ่ะ10เหรียญขึ้นมา2สำรับทั้ง10ถ้วย เขาจะต้องว้าวุ่นใจเรื่องของคุณอย่างแน่นอน เพราะเขาเป็นฝ่ายเดินหันหลังจากคุณไปทำให้ความสัมพันธ์ของพวกคุณต้องจบพังทลายแบบกระทันหันไม่ทันในตั้งตัวเนี่ย เขาจะกลับมาแก้ไข เขาอยากเข้ามาทำให้ครอบครัวของพวกคุณมีความมั่นคง เป็นครอบครัวที่จะมีแต่ความสุข ความเบิกบานใจ ความอบอุ่น ความสมบูรณ์แบบไปด้วยกันนั่นเอง เราจะไปดูสิว่าแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของคุณและเขาต่อจากนี้จะเป็นไปในทิศทางไหนคะ โรแมนติก กลับมาคืนดีกันครั้งนี้มันจะมีแต่ความเข้าใจจริงๆนั่นแหละ มันจะก้าวสู่เส้นทางแห่งรักที่จะมีแต่ความสุขความโรแมนติกไปด้วยกัน Light and Attract Light ช่วงนี้แหละ คุณใช้กฎแรงดึงดูดได้เป็นอย่างดีมากๆเลยแหละนะ แต่พยายามอย่าคิดลบเด็ดขาด มันต้องใช้ความอดทนรอคอย ความสัมพันธ์เนี้ย มันจึงไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะทุกอย่างมันก็มีเวลาของมันนั่นแหละนะ คนคนนี้ช่วงเวลานี้พวกคุณน่าจะแยกย้ายกันไปโฟกัสที่หน้าที่การงานสร้างความเป็นอยู่ความมั่นคง ยกระดับฐานะให้กับตัวเองเพื่อประสบผลสำเร็จในด้านความมั่นคงในชีวิตแน่ๆ นี่ไง พอไปสร้างเสร็จแล้วความร่ำรวยมั่นคงมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์พูนสุขจะเกิดขึ้นในชีวิตของคุณ Beginning ต่อจากนี้คุณจะก้าวสู่เส้นทางที่คุณจะมีความสุขความสมหวังเกิดขึ้นในชีวิตของคุณ No place like home ยังไงแล้วพวกคุณจะได้กลับมาหากันและกัน กลับมาสร้างครอบครัวที่มั่นคงไปด้วยกันนั่นแหละนะคะ โอ้ความร่ำรวยเกิดขึ้นอีกแล้วดูดิ พวกคุณจะรวยมั่งคั่งแน่ๆเลย เขาคิดถึงคุณ เขากำลังหาทางออกในความสัมพันธ์นี้อยู่ ในช่วงเวลานี้เครียดคิดมากคิดเยอะสับสนว้าวุ่นใจเรื่องของคุณมากๆ นั่งคอตกเศร้าอีกแล้ว ทุกคนมีช่วงเวลาที่พวกคุณต้องแยกจากเลิกลาอย่าล้างกันชั่วคราว มันเป็นช่วงเวลาที่พวกคุณ separation กันไปเฉยๆ ให้พวกคุณแสดงความรู้สึกที่แท้จริงออกมาให้กันและกันได้รับรู้ไปเลย ถ้าพวกคุณสองคนยังพูดคุยกันอยู่ก็พยายามบอกรักบอกคิดถึงกระชับความสัมพันธ์กันบ้าง มันจะทำให้ความสัมพันธ์นี้มันมีแนวโน้มเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้น ขอโทษนะคะ มือโดนกล้อง ไม่ว่ายังไงแล้วสถานการณ์ความสัมพันธ์รักของพวกคุณทั้งคู่ มันน่าจะมีช่วงเวลาที่พวกคุณแยกจากกันจริงๆนั่นแหละ เพราะทุกอย่างมันถูกกำหนดมาแล้ว และมันถึงเวลาแล้วที่พวกคุณจะได้ใช้ชีวิตคู่ร่วมกันอย่างมีความสุขนั่นแหละนะคะ ขอบคุณนะคะ สุขสมหวังในความรัก มีความสุขในชีวิตสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทอง สวัสดีค่ะ